ซื้อเพิ่งซื้อ skin เอมิลมา เอามาลองเล่นหน่อยดีกว่า skin ทองเอมิลสวยอะแต่ว่าเราปรับเป็นกราฟิกต่ำไง มีเอ็ดเก้าอุ้ยอยากได้เอ็ดเก้า skin เนี้ย อุ้ยเมียมาด้วย เอ้ยเดี๋ยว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 กูไม่มีเมียนี่กูมีผัวอะแต่ว่า ไหนๆก็เอมิลกับเอด้าก็มาคู่กันแล้วเดี๋ยวกูเป็นผัวให้ก็ได้ เดี๋ยวว่าเป็นผัวให้ในเกมนะ โอเค เอามารีบๆกดเลยสิ ลิ้นกูพันไปหมดแล้วอีห่า จังหวะนี้กูขอไม่พูดอะไรแล้วกัน คิดอะไรไม่ออก เฮ้ย โอ้ น่าจะกดตั้งนานแล้ว รออะไรอยู่มันจัด perk อยู่ไงวะ ไม่จัด perk มาตั้งแต่ต้นเกมล่ะ ชอบอ่ะ เคยเป็น main hunter นะ แต่ว่าพอเอาเอมิลพอเอาเอมิลมาเล่นแล้วเนี่ย เปลี่ยนจากฮัน เปลี่ยนจาก main ฮันมาเป็น main sur ดีกว่า แล้ว main sur ที่ฉันจะเล่นเนี่ยก็คือ เอมิลแน่นอน ตัวถนัด เอาไปเล่นมาแล้วหลายตา โคตรถนัดเลยอะเข้ามือมากเลยเว้ย มา เครื่องแบบเอ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง ปั่นตรงนี้กัน ปั่นตรงนี้กัน ปั่นตรงนี้ ปั่นตรงนี้ ผ้าคลุมพลิ้วชอบมากเลย สวยมากเลย ต่อให้ปรับเป็นกราฟิกต่ำมาเนี่ย ก็ยังสวยอยู่ดีอะ กราฟิกต่ำแล้วไงอะ กราฟิกต่ำ กราฟิกต่ำก็แค่ skin สีมันก็แค่ซีดๆลง แต่ว่าความสวยก็ยังอยู่นะ เอ้า ชิบะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้ hunter มันไล่ใครอยู่วะ อ๋อ ไล่แม่มดสาว จิตรกรก็ปั่นอยู่ แล้วจิตวิทยาทำอะไรอยู่วะ เมียจ๋าเอ้ยไม่ใช่ วิทยาเธอทำอะไรอยู่ เออ รู้นะว่าเอมิลกับเอด้ามัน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 มาคู่กันน่ะ แต่ว่าในกรณีที่เอมิลมาอยู่ในมือของฉัน ฉันก็ไม่สน ไม่สนสี่สนแปดทั้งนั้นน่ะ ไม่เป็นผัว ฉันก็ฉันจะเล่นเป็นตัวของตัวเอง อิจิตะ อิจิตะ หล่อนทำอะไรอยู่ ฮะ จุกอยู่หรือเปล่า ปั่นอยู่หรือเปล่า ปั่นจะเสร็จแล้วนะ อ๋อ เจออีลุง อีลุงขี้เมา เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ไล่จิตวิทยาอยู่ มันไล่กันอยู่อยู่ตรงไหนวะ passive ทำงานแล้วสิเนี่ย โอ้ย เครื่องนี้ก็ปั่นช้าจังเลยปั่นเร็วๆหน่อยสิ อกจะแตกตายแล้ว นี่ นี่ที่เล็งๆเป้ายังไม่ใช่อะไรนะ เล็งไว้เผื่อว่าถ้าเกิดเสียงหัวใจมาเมื่อไหร่ปุ๊บ จะได้แบบว่าไม่ต้องหันมุมกล้องแบบเสียเวลาไง โดนตีก่อน ก็เลยเล็งเอาไว้เลย เสียงหัวใจขึ้นปุ๊บ กู กูพุ่งจ้ะ เฮ้ย ตรงนี้ปั่นได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เอ้ย เดี๋ยวกูไปช่วยก่อน เข้าไปช่วยได้ป่าวะ อีนี่ เออ ตีกู ตีกู ช่วยเร็วมาก ช่วยเร็วมาก ไป อย่ามาไล่กู ไปไล่นู่น จิตวิทยาอย่ามาไล่กู กูไปละอะไรมึงจะวิ่งมาหากูทำไมเล่า โอ๊ย โอ๊ย สมน้ำหน้ากูไปละ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ พุ่งแค่นี้ไม่ต้องพุ่งก็ได้มั้งกูว่า มีใครปั่นอยู่แถวนี้ไหมคะ หุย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  มัน มันวางเครื่องมาเลยว่ะ มันวาง เออ เรียกว่าอะไรนะ มันกั้นกำแพงมาเลยว่ะ ปั่นต่อ อุ๊ย ฮิวให้หน่อย เอ็ดก้า ฮิวให้หน่อย ขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ย ลบ ลบ เอ้า อ๋อ มันไม่ได้ไล่เรา มันไม่ได้ไล่เรา เฮ้ย อ้าย ตก ตกใจจริงนะเนี่ย ตกใจจริงนะเมื่อกี้ โอ๊ย ตกใจจริงๆนะหน้าอีห่า มาฮิวกู ฮิวกูก่อน ฮิวกูก่อน โห เสียแผลกูต้องฮิวใหม่เลยเนี่ย เมื่อกี้ฮิวจะเสร็จอยู่แล้วเชีย ฮิวเร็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 ว เมื่อกี้ตกใจจริงๆนะ อ้าว มันมาตามกูทำไมเนี่ย นู่นไปตามอีเอ็ดก้านู่น ไม่ต้องมาตามกู เอ้า ไอ้นี่คิดจะมาก็ไป คิดจะไปก็ไป เออ แก่แล้วก็เละ แก่แล้วก็เละเรียนนะเนี่ย เละเรียนชิบหายเลย หิวป่ะ กูไม่หิวจังหวะนี้ ตัวใครตัวมันนะ ขอบคุณ ขอบคุณที่หิวให้ มีโอกาสจะเนรคุณ มันไม่ได้ มันไม่ไล่เรานะ กูไปปั่น ปั่นเครื่องนี้แล้วกัน ข้ามหน้าต่างก่อนสวยๆ เอาสปรินต์ หน้าด้านปั่นเครื่องนี้แล้วกัน โอเค ล้มไปแล้วค่ะ จิตรกรล้มไปแล้วค่ะ จะมีใครไปช่วยหรือไม่ อุ๊ย อุ๊ย อีนี่นี่ อุ๊ย อุ๊ย ดัก ดัก อุ๊ย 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 ดัก นั่นกูพุ่งดัก อ่ะ ตามแล้วก็ตามมาสิ มึงตามแล้วก็ตามมาสิ ไปก่อน แถวนี้มีใครให้ฮิวไหมเนี่ย จิตวิทยา เธอมีฮิวใช่ อ้าว เอาอยู่นี่เองเหรอ ฮิวให้หน่อย ฮิวให้หน่อย เร็ว ฮิวให้หน่อย ฮิวให้ ฮิวให้กู ฮิวให้กูหน่อย อ๋อ ขอโทษที กูต้องอยู่นิ่งๆ เมื่อกี้ลืม ขี้บ่นจังเลยอะ เป็นผัวภาษาอะไรเนี่ย ขี้บ่นจังเลย กูไม่ใช่ผัวมึง กูมีผัวแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ผัวมโนก็ตาม วาย วาย มีแค่ผัวมโน แล้ว เออ ผัวมโนแล้วไงวะ จิตรกรล้มไปอีกแล้ว เอ้า มึงจะเอาอะไรนักหนากับกูเนี่ยฮะ อุ๊ย แจ้งเตือนอะไรวะ เดี๋ยวเขาไปช่วยตัวนะ เดี๋ยวเขาไปช่วยจิตรกร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรอะไรอะไร วายตีไม่โดนวาย ปั่นต่อกูหน้าด้านปั่นตรงนี้แหละอะ อุ้ย ทำไมมึงจะเล่นเครื่องมึงจะเล่นเครื่อง เล่นได้ก็เล่นดิอ่ะเล่นได้ก็เล่นเล่น ไปไปโอ้ อุ้ยตีพลาดวาย บง ตีฟาดตีฟาดอุ้ยอ้าว สมน้ำหน้า วางลูกไม่ดูตาม้าตาเรือ เดี๋ยวรอช่วยก่อนเดี๋ยวรอช่วยอีกรอบหนึ่ง อุ้ยมันตายแล้วนี่ว่า ช่วยไม่ได้แล้วมันตายแล้ว เดี๋ยวเล็งก่อนอุ้ยทำไมระยะมันสั้นจังวะ พุ่งไปแล้วจ้าอุ้ย อุ้ยจังหวะเมื่อกี้สวยมากเลยพุ่งข้ามได้เฉยมึงแจ้งเตือนแม่งเอ้ย เมื่อไหร่กูจะมี โอ้ยที่อัดอย่างอื่นนะเนี่ยมันรำคาญแจ้งเตือนอะไรนักหนาเนี่ย อันนี้กูรำคาญรำคาญทั้งในจอและนอกจอ กลับไปปั่นเครื่องนั้นดีกว่าเครื่องนั้นจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยบ้า เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยแอบก่อนแอบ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  มันยืนทำอะไรอยู่วะ มันยืนทำอะไรอยู่อะ เอ เอฟ เค เหรอ Hunter เอ เอฟ เค เหรอ ถ้า Hunter เอ เอฟ เค แบบเนี้ย ก็ทางใครทางมันนะสะดวกเลยทีเนี้ย มันไม่ เอ เอฟ เค นี่หว่ามันก็เล่นอยู่มันเล่นของเล่นของมันอยู่เว้ยเฮ้ยหลุมอยู่ตรงนี้ ได้ทำการจดจำที่เกิดของหลุมไว้แล้วใครจะมาลงก็มาลงนะแต่จะลงได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง มันยืนทำอะไรของมันวะนะ เล่นเครื่องสนุกกันจังเลย ตอนนี้เหลือแค่ จิตรกรกับ กับใครวะเนี่ยมึงวันเสาร์ที่เจ็บส่วนเรายังสบายดีอยู่ เดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อน อ้าว จิตวิทยาล้มไปแล้วโว้ย แพทริเซียมีบงห้าแพทริเซียมีสาบห้าทำไมไม่ใช้สาบให้มันเป็นประโยชน์วะ มันเก็บไว้ทำไมอ่ะเก็บไว้สาบหอยหมาเหรอ เดี๋ยวคุยหาอะไรกินก่อนกูไม่มีของเล่นละ ได้อะไรเอ่ยเข็มฉีดยาเอามาทำไมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้ฉี่เวลาคับขันแล้วกันเอาไว้ฉีดนมเวลาคับขันอุ้ยเราไม่มีนมนี่นาโอ๊ย เครื่องนี้มันจะห่วงไปไหนวะเออกูไม่ปั่นก็ได้เครื่องนี้เดี๋ยวไปฮิวก่อน เข็มฉีดยามีไว้เพื่อการนี้แหละเดี๋ยวกูฮิวก่อนแป๊บ โชคดีจังเลยที่ได้เข็มฉีดยากูไม่พึ่งใครละ ใครไม่ต้องมาฮิวกูกูฮิวเองได้ แถวนี้มีกล่องให้กูเปิดอีกไหมเนี่ยเข็มฉีดยากูจะพังแล้ว ฮิวช้าเหลือเกิน มันเอาตีแล้วฮิวช้ามาเปล่าวะ หน้าด้านพอกูกลับไปปั่นเครื่องเดิม โอ้โห มึงก็ยังเฝ้าเครื่องนี้อยู่เนาะ จะห่วงอะไรขนาดนั้นอีกเครื่องนี้กูไม่ปั่นก็ได้ หากล่องเปิดดีกว่า กล่องนี้จะได้อะไรนะ ขอไอ้นี่ ก่อนหน้านี้เล่นเอเมลอะ เปิดกล่องอะ ประมาณกล่องสองกล่อง ได้ปืนมา ได้ปืนมาสามสี่รอบรวดอะ สามสี่เกมรวดอะ คือ คือมันจะดวงดีไปไหนวะเนี่ย เอ้า ได้ไม้เคลียร์ตูดมา ตอนแรกอะคิดว่าผู้พัฒนาตั้งใจทำให้เอมิลอะเป็นตัวละครที่โชคดีกว่าคนอื่น มีโอกาสเปิดได้ปืนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเปิดได้ปืนสี่รอบ สี่รอบสี่เกมรวดอะ งงมาก แต่พอมาเจออย่างนี้แล้วไม่น่าใช่แล้วว่า น่าจะเป็นความดวงดีของกูมากกว่า ที่เปิดได้ปืนสี่รอบรวด ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ไม้เขี่ยตูดหมา เอามาทำอะไรได้ เฮ้ย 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 ไม่โดน คราวนี้ไม่โดน วาย ไม่โดน อุ้ย อ่า โดนแล้วหนึ่ง เฮ้ย มาฮิวกันก่อนเร็ว มาฮิวกันก่อน มา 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 มัน มันน่าจะมีหมอ มันน่าจะมีพยาบาลอยู่ในตี้นี้ด้วยนะเนี่ย จะได้ช่วยฮิวติ่งให้หน่อย เอ้า อีกเครื่องนี้แม่งก็เฝ้าจังเลยเว้ย มันจะห่วงอะไรขนาดนั้น อ๋อ เพิ่งสังเกต เหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องสุดท้ายแล้วไง แล้วเครื่องนี้ก็ก็กำลังจะใกล้เสร็จแล้วด้วย มันก็เลยห่วง แหม ขี้ห่วงเราอะ จริงๆอะ เราไม่ควรโลภมากนะ แค่เสมอก็พอแล้วปะ เสมอก็พอแล้วปะ เออ ให้ปั่นเนี่ยก็ได้นะ เสมอก็พอแล้วปะวะ เออ โลภมากนะเนี่ย ละโมบโลภมาก อยากเก็บสี่ เสมอดีๆไม่ชอบหรือไงฮะ ไปไปแอบฮิวกันก่อน ไปแอบแซบกันก่อนไป ไปแอบแซบกันก่อน ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ เอาตรงนี้ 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 เออ เดี๋ยวกูฮิวก่อนก็ได้ คือเมื่อกี้จะให้มันฮิวให้เรานะ แต่ว่า แต่ว่าเราเป็นผู้ชายเราต้องฮิวให้มันก่อนสิ เอมิลเป็นตัวผู้ชายอะก็ต้องฮิวให้มันก่อน ต้องฮิวให้จิตรกรก่อนสิ ไม่งั้นนะมันจะไม่สมกับเป็นผัวมันเลย ต้องดูแลมันให้ดีๆหน่อยจิตรกรเนี่ย เป็นผัวเมียกัน แต่ว่าฉันเป็นผัวรวย ส่วนหล่อนเป็นผัวจน เอ้ย หล่อนเป็นเมียจน เอาแล้วกูสับสนแล้วใครเป็นผัวใครเป็นเมียวะ เฮ้อ อีลุงขี้เมา กลับไปบ้าน กลับไปแดกเหล้าที่บ้านเหมือนเดิมไป ไปไปเป็นภาระเออหมาที่บ้านไป มาปั่นป่วยที่นี่นะอาฮิวให้หน่อยเร็ว ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้แหละ โอ้ยมึงจะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย ว้าย อุ้ยตีลังกาดีอ่ะ อีลุงขี้เมา ถ้ามึงว่ากมากแล้วเนี่ย มึงไม่ต้องมาเล่นของเล่นแบบนี้ มึงกลับไปเป็นภาระให้หมาที่บ้านไป ไปเลี้ยงหมาที่บ้านไป มาเล่นเครื่องได้เลย ขี้เมาไม่เมาไปวันๆอีดอก สู้ๆ จูไปก่อนนะ เราจะลุกได้แล้ว จูไปก่อน จูไปก่อน เราจะลุกได้แล้ว เราจะลุกได้แล้ว เฮ้ย เสียงหัวใจ มันเข้ามาไม่ได้ มีทางเดียวที่จะเข้าได้ คือมึงต้องปีนข้ามรั้วมา แต่มึงต้องยอมรับชะตากรรมนะ ถ้ามึงปีน มึงจะล้ม เฮ้ย ออกไม่ได้อ่ะ เสียงหัวใจมาด้วย มันมา มันมา โอ๊ย มันมาข้างหลังอ่ะ กูลุกไม่ได้อ่ะ กูลุก กูก็โดนตีอยู่ดีอ่ะ เพราะมันอยู่ข้างหลัง แล้วถ้าเกิดกูข้ามกูก็ล้ม แม่งเอ้ย ต้องยอมโดนอุ้ม โอเค โดนจับนั่ง จิตรกร เอ้ย จิตวิทยาหล่อนจะมาช่วยฉันได้เปล่าเนี่ย อ้อมมาแล้ว อ้อมมา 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 จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย ไม่รอดอุ้ย รอดได้ไงวะ อ้าว อุ้ย รอด รอดเฉยมึง ไม่เป็นไร เอมิล ฉันจะช่วยเธอให้เต็มที่นะ โอเค ขอบคุณมาก อีนี่ก็จะ ว้าย โอ๊บ กูไปหาที่ล้มก่อน แป๊บหนึ่ง นี่นะ ปล่อยร่างเงาไว้ ปล่อยร่างเงาไว้ คนโง่เท่านั้นที่จะถูกหลอก ล้มตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ล้มตรงนี้แล้วกัน มันน่าจะตามมาไม่เจอหรอก เพราะว่ามันไล่กันไปไกลแล้วไง เออ ล้มตรงนี้แล้วกัน มันคงหาไม่เจอหรอก เดี๋ยวรีโค้ดตัวเองตรงไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโค้ดตัวเองไว้ตรงนี้เลย มันคงตามมาไม่เจอหรอก มันไล่อีจิตรกร อีจิตวิทยาอยู่ กูสับสนนะ มึงตั้งชื่ออื่นไม่ได้ไงเนี่ย มึงตั้งชื่ออื่นไม่ได้ไงแบบว่า มึงตั้งชื่อว่าอีหมอบ้า หรือว่า เออ หมอแห่งโรง หมอแห่งโรงพยาบาลศรีธัญญาก็ได้ เอ้า มึงก็ยังจะตามมาเจอกูอีกเนาะ มึง โอ๊ย ต้องเป็นเพราะเปิร์กกวางของมึงแน่ๆเลยเนี่ย เปิร์กกวางของมึงอะ มองเห็นผู้รอดชีวิตที่กำลังนอนอยู่อะ ในระยะกี่เมตรกี่กิโลไม่ทราบค่ะ เห็นกูแต่ไกลเลยมั้งอีดอก โอ้ย จิตวิทยารอดหรือเปล่านะ หลุม หลุม หลุมอยู่ไหนวะ กูจำไม่ได้แล้ว หลุมอยู่ไหน อ๋อ ใช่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  หลุมอยู่ตรงนั้น หลุมอยู่ตรง เออ อะไรอะ ตรงไม้แผ่นหนึ่งอะ ตรงเทียบ ตรงหน้าต่างสองบานอะ ตรงนั้นอะ ไปลงได้เลยนะ ไปรอลงได้เลย เฮ้ย พี่คิวแจ้งเตือนตรงนี้คะ รอลงหลุมได้เลยนะ ไปแล้วจ้ะ ลาก่อน ไม่ได้ตั้งใจเล่นให้แพ้เลย กูตั้งใจเล่นให้สุดฝีมือแล้วเนี่ย โอเค อ้าว สรุปรอด รอด โอเค โอ้ย